เสียงอะไรวะทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้เหมือนผมจะเจอจำปาหรือเปล่านะ ว่าเมื่อสักครู่ผมก็เจอสองคนแบบนี้ แต่ตอนนี้ผมเหลือ เจอแค่คนเดียวนะ ใช่จำปาหรือเปล่า มาตามหาแม่ เอามาตามหาอะไรตรงเนี้ยล่ะ แล้วองครักษ์ไปไหน ทิ้งให้จำปาอยู่คนเดียวได้ยังไง ลับแลนะ ลุงมั่นอาจจะยังไม่ได้บอกจำปาหรือเปล่าว่าน้าดอกแก้วเนี่ยเขาไปอยู่ที่ไหน เชื่อผมทำ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ วันนี้เนี่ยผมจะกลับไปที่ประตูทางเข้าเมืองลับแลนะ ซึ่งผมเองเนี่ยไม่ได้มาตรงจุดนี้ค่อนข้างที่จะนานละหลายปีเป็นปีเลยก็ว่าได้นะครับทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ยผมอยู่บนยอดเขาแล้วนะ ก็รีบเดินมาก่อนดีกว่า แล้วค่อยมาเปิดคลิปตรงนี้จะดีกว่านะครับทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ยผมมาถึงจุดบริเวณที่ผมเนี่ยจะถึงปุ๊บแล้วก็นั่งพักนะ ซึ่งนั่นก็เป็นบนหินเนินนะแต่วันนี้ผมไม่สามารถนั่งตรงนั้นได้ เพราะว่ามันลื่นนะ มันเปียก ก็เลยอยู่ตรงบริเวณนี้ แต่มันอยู่ข้างๆกันเองนะทุกคน ก็ที่ผมมาวันนี้ผมจะกลับไปเยี่ยมหาท่านผู้นำพงด้วยนะ ผมเองกับผู้นำพงไม่ได้เจอกันก็นานละ และมีของกินเล็กๆน้อยๆมาให้กับท่านผู้นำพงด้วยนะ เผื่อเขาอยากจะลองกินอะไรใหม่ๆจากเมืองพวกผมดูบ้างนะครับทุกคน โอเค ก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากพี่ๆทุกคนเนี่ยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคน แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจเรื่องของผีให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเปิดเพจใหม่ ซึ่งเพจเก่าเนี่ยมันไม่สามารถเข้าได้นะครับทุกคน โอเค ก็ช่วยกันกดไปติดตามกันเยอะๆเลยนะครับทุกคน โอเค เริ่มเดินทางกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ทำการเดินทางมาใกล้ถึงจุดที่เป็นบริเวณน้ำที่ต้องข้ามไปก่อนจะถึงที่ของประตูเมืองเข้ารับเมืองลับแลนะ ก็ผมจะไปวันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะข้ามน้ำไปได้หรือเปล่านะครับ เพราะดูจากเสียงน้ำแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงนะ โอ้โหทุกคน ไปก่อนเลยตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะข้ามได้หรือเปล่านะครับ แต่ก็ต้องไปให้ได้นะครับทุกคน นะครับทุกคนก็โอ้โหทุกคนเจออะไรขาวๆนั่นไหมนั่นน่ะ น่ะทุกคนเจอไหม เนี่ยดูดิน้ำแรงมากเลยนะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปใกล้กว่านี้หน่อยหนึ่งก่อนดีกว่า นะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะข้ามได้หรือเปล่านะ แต่ต้องบอกเลยว่า มันค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะน้ำเนี่ย โอ้โหทุกคนดูดิ ข้ามได้นะทุกคนแต่ ต้องระมัดระวัง ด้วยนะ โอ้โหทุกคน ดูดิ น้ำตกไหลลงมาจาก ซอกหินนั้นนะใช่ไหม ผมเพิ่งจะเคยเจอก็ตอนที่ผมมาตรงนี้แล้วมีน้ำเยอะแบบนี้นะ ต้องบอกเลยว่าทุกคน มันสวยงามมากๆ เป็นอะไรที่เห็นแล้วเนี่ยประทับใจนะ ต้องบอกเลยอีกอย่างนะทุกคนถ้าช่วงน้ำใสกว่านี้นะถ้าเราเจอ คงจะสวยงามมาก นะครับน้ำตกแบบนี้อยู่ในป่าธรรมชาติแบบนี้เนี่ยหาดูได้ยากมากๆเลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมเองจะขอข้าม น้ำตรงนี้ไปให้ได้ก่อนนะครับทุกคนแล้วผมจะเริ่มถ่ายอีกทีก็ตอนเมื่อผมเข้าไปถึงจุดตรงนั้นแล้วนะถ้าผมถ่ายไว้เนี่ยช่วงระหว่างเดินข้ามผมอาจจะลื่นแล้วมันเกิดอุบัติเหตุ นะเพื่อความปลอดภัยผมจะขอหยุดคลิปไว้ก่อนทุกคน ก็ไว้พบกันตอนที่ผมข้ามตรงนี้ไปแล้วนะครับทุกคนโอเคก็ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทุกคน ข้ามกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมเองก็ข้ามน้ำตรงนี้มาได้แล้วนะก็เดี๋ยวจะทำการเดินเข้าไปแล้วซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าอีกไม่ไกลแล้วนะก็จะถึงที่ของ คนเมืองลับแลนะหรือประตูทางเข้าเมืองลับแลนะครับทุกคนแต่ผมก็ต้องบอกเลยว่าผมเองก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ เลยนะต้องรอ คนมาอนุญาตให้เข้าไปนะถึงจะเข้าไปได้ทุกคน ก็ถ้าเราเข้าไปเองเราก็ไม่รู้ด้วยนะว่า เราจะ ไปที่ไหน นะครับทุกคน โอเคทุกคนก็เดี๋ยว ขอเข้าไปเลยแล้วกันถ้าถึงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนไป ทุกคนครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่าผมมาถึงแล้วนะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าตรงนี้ก็มีน้ำ ที่ไหลผ่านมาเหมือนกันนะครับทุกคนต้องบอกเลยว่า น้ำเนี่ย มาสองสายนะ จากเมื่อสักครู่ที่ผมเดินเข้ามาก็มีสายหนึ่งนี้ก็ไหลมาอีกสายหนึ่งนะ ต้องบอกเลยว่าคือสวยงามมากๆเลยนะก็เดี๋ยว ไหนๆผมมาถึงตรงนี้ละผมก็จะทำการก่อไฟสักหน่อยนะเพื่อไล่พวกแมลงนะยิ่งฝนตกแบบนี้เนี่ยยุงมันค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนก็ จะทำการก่อไฟก่อนนะครับทุกคน ก็ช่วงระหว่างรอนะครับทุกคนเดี๋ยวทำการก่อไฟสักครู่ โอเค เริ่มกันเลยทุกคน แต่ก็ต้องพยายามหาจุดไฟให้ติดด้วยนะทุกคนเพราะว่าฟืนมันเปียกนะต้องพยายามก่อให้ติด ทุกคนเดี๋ยวผมขอถ่ายมุมสูงก่อนสักครู่ นะครับ ต้องพยายามตัดฟืนให้เล็กที่สุดนะทุกคนเพื่อที่จะให้มันติดง่ายๆนะ ไปใช้ให้มันเป็นแบบว่าเป็นปุ๋ย ตรงนี้อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับทุกคน ก็จะพยายามทำให้ไวที่สุดนะทุกคน เสียงอะไรวะทุกคน เสียงนายพรานล่าสัตว์เหรอทุกคน ทุกคนเสียงนายพรานหรือเปล่า นายพรานล่าสัตว์ในป่าพวกนี้นะ ผมก็มีอาวุธนะผมก็ไม่กลัวนะ ถ้าเข้ามาทำร้ายผมผมก็ต้อง สวนกลับนะครับทุกคน น่าเป็นพวกนายพรานแหละนะทุกคนกำลังล่าสัตว์หรือเปล่าช่วงนี้ ถ้าฝนตกแบบนี้เนี่ยพวกสัตว์จะออก หากินหรือเปล่านะ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมขอทำตรงนี้ให้เสร็จแล้วผมจะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าต้องคอยระวังด้วยเพื่อผมถ่ายไปเนี่ย ผมอาจจะไม่ทันตั้งตัว มันอาจจะเล่นงานผมก็ได้นะถ้าผมไม่ถ่ายผมคงจะระมัดระวังตัวมากกว่านี้นะครับทุกคนโอเค โอเคครับทุกคน ก็ผมเองเนี่ย รอมาค่อนข้างที่จะนานมากๆแล้วนะ ก็ไม่เห็นวี่แววอะไรใครจะออกมาเลยนะบริเวณนี้หรือ อาจจะมีการย้ายที่ไปทำที่อื่นหรือเปล่านะ ย้ายประตูทางเข้าไปอยู่ที่อื่นนะครับทุกคน อันนี้ก็ยังบอกไม่ได้ว่าใช่หรือเปล่าที่ผมพูดไป หรือจะอยู่ที่เดิมที่ตรงนี้แต่แค่ยังมีงานที่ต้องจัดการเลยยังไม่ได้ออกมารับผมหรือเปล่า ก็ ถือว่าวันนี้ผมเนี่ยมารอค่อนข้างที่จะ เกือบชั่วโมงแล้วก็ยังไม่เห็นมีใครออกมานะปกติเนี่ยถ้าเรามาถึงนี้แค่ไม่กี่นาที5 ถึง 10 นาทีก็มีคนออกมารับเราแล้วนะแต่นี่ไม่เห็นมีวี่แววอะไรเลย สักอย่าง โอเคก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้มาแล้วนะเดี๋ยวผมเองจะขอตัว เดินทางกลับก่อนนะครับทุกคน ก็ ไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีอะไรบ้างหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อสักครู่ประมาณ1 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยมีเสียง พวกนายพรานเนี่ยหายิงสัตว์ป่าหรือเปล่านะ ก็ ถ้าเจออะไรเนี่ยผมก็จะคอยอัปเดตให้กับทุกคนได้รับชมไปพร้อมๆกันนะช่วงระหว่างขากลับทุกคน โอเคก็เดี๋ยวก่อนกลับจะดับไฟด้วยนะทุกคน แต่ธรรมชาติดีมากเลยนะที่เนี่ยต้องบอกอีกอย่างนะ ถ้ามีน้ำเนี่ยคือแบบสวยงามมากเลยทุกคน โอเคก็ เดี๋ยวขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับทุกคน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวถ่ายให้ดูไปทุกคน ขอดับไฟก่อนนะครับ โอเคทุกคนไปเรียบร้อย ทุกคนครับ เมื่อสักครู่เนี่ยผมเห็นใครไม่รู้นะ เมื่อสักครู่ผมเห็นอยู่บริเวณนี้นะ ไม่รู้ว่าไปไหนละเมื่อสักครู่เนี่ยเดินมาสองคนไวมากๆ กำลังจะออกจากที่ตรงนั้นนะแต่กลับเจอ หรือตาผมจะฝาดไปหรือเปล่านะเมื่อสักครู่นะ ทุกคน เดินลงไปเรื่อยๆเพื่อจะเจอนะ ดูรอบๆก่อนนะเพื่อความปลอดภัยด้วยทุกคน เพื่อที่จะได้เดินทางกลับอย่าง ปลอดภัย นะครับ อะไรวะ คนตาผมฝาดบ่อยมากเลยนะ ผมเห็นอีกแล้ว ไม่รู้ว่า พวกมีวิชาอาคม เวทมนต์อะไรหรือเปล่านะที่ทำให้ผมเป็นแบบนี้ ผมเจอเหมือนคนเดินไปมาเดินไปมาอยู่ตลอดเวลานะรอบๆผมเนี่ย นะครับทุกคน เสียงอะไรวะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงชัดเจนมากๆ ตอนนี้ผมมาถึงเนินเขาที่ผมจะกลับแล้วนะแต่กลับเจอคนสองคนนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมเดินทางไปละถ้าเจออะไรเนี่ยก็จะอัปเดตให้ดูนะ ไป โอเคทุกคนตอนนี้เหมือนผมจะเจอ จำปาหรือเปล่านะว่าเมื่อสักครู่ผมก็เจอสองคนแบบนี้แต่ตอนนี้ผมเหลือ เจอแค่คนเดียวนะ ใช่จำปาหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะ จำปา จำปา ใช่จำปาไหมนั่นน่ะ เป็นไร
แม่ไปตามหาแม่ข้า
มาตามหาแม่ เอามาตามหาอะไรตรงเนี้ยล่ะ
องครักษ์บอกให้ข้านั่งรอที่นี่ก่อน
แล้วองครักษ์ไปไหน ทิ้งให้จำปาอยู่คนเดียวได้ยังไง
องครักษ์ให้ข้าไปขอผู้นำพงก่อน
ไปบอกผู้นำพง แล้วมานานยังเนี่ย
ข้ามาตั้งแต่เช้าแล้ว
มาตั้งแต่เช้าละ เดี๋ยวผมจะเอายังไงดีอะทุกคน จะบอกจำปาดีหรือเปล่าว่า จริงๆแล้วเนี่ย น้าดอกแก้วได้เสียชีวิตไปแล้วนะ แต่ ลุงมั่นก็กำชับกับผมว่าห้ามบอกจำปาเด็ดขาด จำปา ผมว่านะ จำปาเนี่ย กลับบ้านไปกับผมดีกว่า ไปหาลุงมั่น เดี๋ยวให้ลุงมั่นพูดความจริงให้ จำปาฟังทุกอย่างนะว่า ทำไม น้าดอกแก้วถึงยังไม่กลับบ้าน ผมเองไม่อยากจะบอก นะ ผมกลัวว่าถ้าผมบอกไปเนี่ยจำปาจะเสียความรู้สึก
เจ้ามีอะไรปิดบังข้าหรือเปล่า
คือผมบอกไม่ได้จริงๆนะจำปา เดี๋ยวเอาอย่างนี้ จำปากลับไปกับผม ไม่ต้องรอ ไม่ต้องนั่งตรงนี้ละ แล้วจำปาจะได้รู้ทุกอย่าง ว่าน้าดอกแก้วอยู่ไหน โอเคไหม
ข้าว่าแม่ข้าต้องอยู่ที่เมืองลับแลแน่ๆ ข้าจะรอองครักษ์มารับข้า
จำปาไม่ต้องรอหรอก องครักษ์เขาไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้หรอก เชื่อผม
เจ้ารู้ได้ยังไง
คือ ลุงมั่นบอกกับผมไว้แล้ว จำปากลับไปกับผมก่อน ไปหาลุงมั่น ไปให้ลุงมั่นพูดให้จำปาฟังเอง นะ
แต่ข้าเชื่อว่าแม่ข้าต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆ
คือ จำปา น้าดอกแก้วไม่ได้เข้าไปในเมืองลับแลนะ
ถ้าข้ารู้ข้าก็ต้องบอกข้าแล้ว
ลุงมั่นอาจจะยังไม่ได้บอกจำปาหรือเปล่าว่าน้าดอกแก้วเนี่ยเขาไปอยู่ที่ไหน เชื่อผมจำปา
ข้าจะรอองครักษ์มารับข้า ข้ากลับไปเถอะ
ถ้า จำปารออย่างเงี้ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าจำปากลับไปกับผม ไปหาลุงมั่นพร้อมกับผม แล้วลุงมั่น จะให้คำตอบจำปาทุกอย่างเองว่าน้าดอกแก้วไปไหน ผมพูดความจริง ผมไม่เคยโกหกจำปา
ทำไมเจ้าไม่ บอกข้าตอนนี้เลยข้าจะได้รู้
ผมบอกไม่ได้จำปา คือลุงมั่นไม่ให้ผมบอกนะ ลุงมั่นบอกกับผมว่าถ้าถึงเวลาเดี๋ยวจะบอกด้วยตัวของลุงมั่นเอง นี่ก็คิดว่าคงจะถึงเวลาที่ลุงมั่นต้องบอกจำปาแล้วแหละ จำปาไปกับผม นะ เชื่อผมจำปา
ข้าให้เห็นว่าข้า
ไปจำปาไปครับผม กลับบ้าน นะ แล้วจำปาเนี่ยจะได้รู้ทุกอย่าง ที่จำปาไม่รู้เกี่ยวกับน้าดอกแก้วนะ คือนี้ผมบอก จำปาหมดทุกอย่างแล้วนะ อยู่ที่ว่าจำปาจะกลับไปหรือเปล่าตอนนี้ ถ้าจำปากลับไปกับผมเนี่ยจำปาได้รับรู้เรื่องทุกอย่างแน่ๆ ก็พยายามบอกน้องจำปานะทุกคนให้กลับไปรู้ความจริงจากปากของลุงมั่นเอง นะครับ ก็พยายามกล่อมให้จำปาเนี่ย ฟังผมนะ
น้องคาราบอกให้ข้ารอที่นี่
องครักษ์เขาอาจจะติดธุระตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้มาก็ได้จำปา ถ้าจำปา ผมก็บอกไปแล้วนะ ถ้าจำปาไปกับผมกลับไปหาลุงมั่น จำปารู้ทุกอย่างแน่ๆ
ข้ากลัวพ่อข้าโกหกข้า
ผมจะเป็นคนช่วยให้ลุงมั่นเนี่ยพูดความจริงให้จำปาฟังเอง โอเคไหมจำปา
พ่อข้าอาจจะหลอกล่อข้าเพราะว่าเป็นห่วงข้าไม่อยากให้มาเดินป่าคนเดียวหรือข้า อาจจะไม่ได้พูดความจริง
จำปาคิดแบบนั้นไม่ได้นะ ไปจำปาไปกับผมเถอะเดี๋ยว เรากลับไปบ้านกันแล้วไปหาลุงมั่น นะ
ข้าจะยอมกลับไปได้
ไปจำปา
ถ้าหากข้าไปไม่เจอแม่เจ้าข้าก็จะกลับมาที่นี่อีก
ได้จำปาแล้วจำปาจะได้รับรู้โอเคทุกคนตอนนี้ก็พยายามให้จำปาเนี่ยเชื่อฟังผมนะ แล้วก็จำปาเชื่อฟังละเดี๋ยวเราขอปิดคลิปก่อนนะครับทุกคนแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านพาจำปาไปหาลุงมั่นก่อนนะครับทุกคนไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับทุกคน